สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันครับทางด้านกองพลน้อยอัลกอซัมซึ่งเป็นกองกำลังติดอาวุธของกลุ่มฮามาสนั้นได้มีการรายงานปฏิบัติการโจมตีทางอากาศของกองทัพอิสราเอลในฉนวนกาซาส่งผลให้มีตัวประกันเสียชีวิตหรือว่าสูญหายมากกว่า 60 รายนับตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมาซึ่งเป็นวันที่สงครามระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสนั้นเปิดฉากขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ทั้งนี้ในจำนวนตัวประกันที่เสียชีวิตตามข้อมูลของกองพลน้อยอัลกาซัมมีชาวต่างชาติรวมอยู่ด้วยแต่จนถึงตอนนี้ยังไม่มีการเปิดเผยเกี่ยวกับสัญชาติของตัวประกันเหล่านั้นขณะที่กองทัพอิสราเอลยังปฏิเสธให้ความเห็นแต่กล่าวว่ากลุ่มฮามาสควบคุมตัวประกันเอาไว้ประมาณ 240 คนมีทั้งชาวอิสราเอลและชาวต่างชาติด้านชีคโมฮัมหมัดบินอับดุลเราะห์มานอัลธานีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของกาตาร์ออกมาเตือนอีกครั้งว่าปฏิบัติการทางทหารของอิสราเอลในฉนวนกาซาซึ่งมีการยกระดับความรุนแรงอย่างต่อเนื่องมีแต่จะยิ่งเพิ่มความซับซ้อนและความยากลำบากทำให้การเจรจาเพื่อช่วยเหลือตัวประกันนั้นยิ่งยากลำบากมากยิ่งขึ้น ในขณะที่กาตาร์นั้นเป็นคนกลางในการที่จะเจรจาเพื่อที่จะให้กลุ่มฮามาสปล่อยตัวประกัน ในขณะที่ทางด้านโยฮัฟกันเลนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของอิสราเอลกล่าวถึงเป้าหมายสูงสุดของปฏิบัติการทางทหารในฉนวนกาซาคือการสังหารด้านยายาซินวาผู้นำสูงสุดของกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซาและโมฮัมเหม็ดเอริฟผู้บัญชาการของอัลกาซัมซึ่งเป็นกองกำลังฝ่ายทหารของกลุ่มฮามาสนั่นเอง ทั้งนี้อิสราเอลนั้นยังคงเชื่อมั่นว่ายายาซินวาและเดอิฟซ่อนตัวอยู่ภายในอุโมงค์ใต้ดินของฉนวนกาซาที่ทนต่อแรงระเบิดและทนต่อความร้อนทนต่อแรงการโจมตีจากขีปนาวุธต่างๆได้เป็นอย่างดีขณะที่การสู้รบในเขตทางตอนเหนือของฉนวนกาซานั้นมีรายงานว่าทหารอิสราเอลปิดล้อมเมืองกาซาซิตี้ซึ่งเป็นเมืองใหญ่ที่สุดในภาคเหนือของฉนวนกาซาและมีการทิ้งระเบิดทำลายสถานีเก็บน้ำขนาดใหญ่ในพื้นที่อีกด้วยนอกจากนี้นะครับผู้สื่อข่าวรายงานข่าวเพิ่มเติมว่าปฏิบัติการโจมตีทางอากาศของกองทัพอิสราเอลสร้างความเสียหายให้กับค่ายผู้ลี้ภัยมากาซีซึ่งตั้งอยู่ทางตอนเหนือของฉนวนกาซาส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 51 รายส่วนใหญ่เป็นเด็กและก็เป็นผู้หญิงนะครับนั่นก็คือสิ่งที่อิสราเอลนั้นยังคงที่จะยกระดับไล่ล่าผู้นำฮามาสอย่างต่อเนื่องในขณะที่ฮามาสเองนั้นก็ออกมาบอกว่าการกระทำของอิสราเอลทำให้ตัวประกันนั้นเสียชีวิตไปแล้ว 60 กว่ารายในขณะที่ทางด้านกลุ่มชาติอาหรับกับทางด้านสหรัฐอเมริกาโดยตัวแทนอย่างแอนโทนีบลิงเคนนั้นก็ยังไม่สามารถที่จะตกลงในการที่ต้องการให้อิสราเอลกับฮามาสนั้นยุติความขัดแย้งด้วยการหยุดยิงชั่วคราวเนื่องจากว่าแอนโทนีบลิงเคนนั้นมองว่าถ้ามีการหยุดยิงชั่วคราวนั้นจะทำให้ฮามาสสามารถที่จะสะสมสรรพกำลังและตอบโต้อิสราเอลได้ในอนาคตดังนั้นเนี่ยสหรัฐอเมริกาจึงไม่สนับสนุนให้มีการหยุดยิงแต่อย่างใดนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างทางด้านอิสราเอลกับทางด้านกลุ่มฮามาสซึ่งหลายฝ่ายนั้นก็ยังคงวิตกกังวลว่าสถานการณ์นั้นมันจะรุนแรงบานปลายซึ่งจะทำให้พลเรือนในปาเลสไตน์นั้นเสียชีวิตเพิ่มมากยิ่งขึ้นเพราะว่าขณะนี้ผู้เสียชีวิตนั้นยอดเสียชีวิตเฉียดจะหมื่นรายแล้วนะครับและมีเด็กนั้นเกือบ 4,000 รายที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ความขัดแย้งของทั้งสองฝ่ายในเวลานี้ครับ